นางเอกสายบุญตัวจริงต้องยกให้เบลล่าราณีแคมเปนล่าสุดสร้างความปิติให้แฟนๆอีกครั้ง เมื่อเธอสวมผ้าพื้นเมืองสุดงดงาม เดินทางไปร่วมงานผ้าป่า บูรณะองค์พญาศรีมุกดา ณ วัดภูมโนรม จังหวัดมุกดาหาร พร้อมเก็บภาพบรรยากาศแห่งความศรัทธา ให้ทุกคนให้ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกัน เบลล่ามาในลุคเรียบง่าย แต่งดงามแบบไทย ด้วยผ้าทอพื้นเมืองฝีมือคนไทยแท้ๆและ สะท้อนความสวยหวานอ่อนช้อย ในแบบฉบับสาวไทยที่หลายคนยกนิ้วให้ บรรยากาศงานเป็นไปอย่างอิ่มเอมศรัทธาล้นหลาม ทั้งจากชาวบ้านและแฟนคลับที่ติดตามเธออย่างเหนียวแน่น ความพิเศษของครั้งนี้คือยอดทำบุญผ้าป่าที่เบลล่าได้เปิดเผยอย่างชัดเจน โดยยอดรวมทั้งหมดอยู่ที่ 2,213,422.83 บาท ซึ่งถือว่าเป็นยอดบุญที่สูงและงดงามอย่างมาก แสดงให้เห็นถึงพลังศรัทธาที่เกิดขึ้นร่วมกันทั้งศิลปินและแฟนๆ ชาวเน็ตและแฟนคลับต่างคอมเมนต์ยกย่องความงาม ทั้งภายนอกและภายในของเบลล่า พร้อมยกเธอเป็นไอดอลสายบุญของวงการบันเทิงไทย ที่ไม่เพียงสวยและเก่ง แต่ยังมีจิตใจที่งดงามนำพาทำบุญมาอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าเบลล่าไม่ได้เป็นเพียงนางเอกในจอ แต่เป็นนางเอกในหัวใจของใครหลายๆคน ยิ่งทำบุญ ยิ่งสวย ยิ่งช่วยเหลือผู้อื่น ออร่าก็ยิ่งจับแบบไม่มีวันแผ่ว